สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เปิดประเดิมด้วยเค้กนะ เพราะเป็นงานวันเกิดของคุณสานะคะ เพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็ประเดิมเหมือนกันค่ะ ด้วยเบียร์เย็นๆค่ะ ฟองเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยเพื่อนนะ แอลกอฮอล์ต่ำนะคะ แต่เป็นวุ้นเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆสั่งทานกันนะคะ เพื่อน ก็จะมีเมนูอาหาร ซึ่งพอล่าเสียงคุยกันไม่ได้มันดังมาก เพื่อนพอล่าก็เลยปิดเสียงเนาะ ก็มาอธิบายให้เพื่อนดูกันแล้วกันนะคะว่าวันนี้ก็ในครอบครัวเล็กๆนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็จะกินเก่งมากตัวเล็ก <laughs> เมนูอาหารแต่ละคนสั่งก็จะไม่ซ้ำกันนะเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนชิปอะมันฝรั่งอบชีสแล้วก็มีเบคอนเนาะ เป็น snack นะคะเป็นของทานเล่นๆนะคะ เราสั่งมาก็มาแชร์กันกินนะคะ เพราะเราเป็นคนไทยด้วยกันฝรั่งนี่เลยค่ะนะคะ เพื่อนก็กินด้วยกันเนาะครอบครัวเนาะในครอบครัวสั่งหลายๆอย่างก็จะได้กินหลายๆคน ผู้หญิงคนนี้เขาก็จะเตรียมกินตลอดเวลาเลยเพื่อนนะคะ อันนี้เขาคือน้องอรวรรณน้องเบียร์นะคะ น้องรักมากเลยนะคะ เพื่อนนะทุกงานก็จะมีเขาเลยนะคะ เป็นทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเพื่อนนะคะ โชว์กินกระดูกซี่โครงหมูอบนะเพื่อนอร่อยค่ะนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เขาก็จะกินโชว์วันนี้นะคะ <laughs> สนุกสนานค่ะเพื่อนในครอบครัวนะคะเพื่อนนะคะ ดูท่าทางกินอร่อยอร่อยนะคะดูสิเอ๊ะเขินๆกล้องเขินหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ <laughs> ก็จะเมนูหลายเนาะก็10กว่าคนเนาะเกือบ20คนนะคะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นสเต็กนะคะ อันนี้ก็สเต็กของน่าจะเป็นของคุณสาตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกซีฟู้ดเนาะเขาจะเรียก fish and chips อะไรค่ะนะคะแต่ซีฟู้ด mix นะคะ มีทั้งปลานะคะ มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีscallop นะหอยเชลล์อันนี้ก็คือน่าจะเป็นสลัดไก่นะเพื่อนนะ พูดภาษาง่ายๆเนาะคะอันนี้ก็คือสลัดไก่นะคะซีซ่าสลัดนั่นแหละค่ะนะคะ สีสันน่าทานค่ะเพื่อน นี่ทุกคนก็สั่งมาทุกคนเลยก็กินไม่หมดกันหรอกค่ะเพื่อน มาแชร์กันนะคะเมนูนี้ก็คือสั่งซ้ำกันค่ะเพื่อนนะคะ เป็นซีฟู้ดแหละค่ะนะคะคล้ายๆ fish and chips เหมือนกันค่ะ กินกับสลัดนะคะ นี่ค่ะ สั่งมาซ้ำกันนะคะเพื่อนก็เลยกินไม่หมดนะ2จาน น่าจะ3จานอันนี้ค่ะนะเมนูนี้ทุกคนไม่ได้นัดหมายกันเลยสั่งซ้ำกัน ทานไม่หมดนะเพื่อนแต่อร่อยนะ อร่อยเพราะล่าชอบปลากับหอยเชลล์นะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนนะคะ เป็นงานระหว่างครอบครัวเนาะวันเกิดสามีก็กินกันแบบนี้แหละค่ะนะเพื่อนเราไม่ได้จัดใหญ่โตอะไรเนื่องจากเขาก็ จำกัดคนเข้า ทานในร้านอาหารนะคะ ต้องหมุนเวียนกันจะไม่มีคนแน่นนะคะเพื่อน เราก็ยังสวมมาร์กอยู่นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละค่ะ ซี่โครงหมูอบนะคะ อันนี้จะนุ่มและยุ่ยมากเลยนะเพื่อนอร่อยมากค่ะนะคะ จานเบ้อเร่อเลยนะคะ 2-3 ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ก็แชร์กันกินอีกแล้วค่ะ กินไม่หมดหรอกค่ะนะคะ เนี่ย เขาตัวเล็กเขาสั่งจานเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็ตกลงกันว่าเราจะสั่งอะไรนี่แหละค่ะ แล้วก็มาแชร์กันนะคะ อร่อยค่ะนะคะ อิ่มหนำสำราญกันนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นวงของคุณผู้ชายเขาเนาะ เขาจะพูดภาษาผู้ชายเนาะ เราก็จะพูดภาษา บ้านเราเนาะนะคะ ในกลุ่มคน ไทยของเราในครอบครัวเล็กๆของเรากับเด็กๆนะคะ อันนี้ทางคุณผู้ชายเขาก็จะ <laughs> แยกวงกิน เนื่องจากโต๊ะไม่พอนั่งนะคะ มันเต็มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ family เนาะ เด็กๆสังสรรค์กันนะคะ แม่ลูกอ่อนทั้งนั้นเลยนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มาให้เพื่อนเห็นนะคะว่าครอบครัวของพอลล่าอยู่ที่ออสเตรเลียเป็นยังไงนะคะ เราก็จะมี วันสำคัญสำคัญก็จะมาเจอกันนะคะ ส่วนมากก็ทำที่บ้านบ้าง ร้านอาหารบ้างเนาะ แล้วแต่ความสะดวกสบาย ถ้ามาร้านอาหารก็จะ สบายๆนะคะ จ่ายเงินอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะเพื่อน นะคะ ก็จะยุ่งกันชุลมุนนิดนึงนะคะเพื่อน เพราะก็เด็กๆเยอะเนาะนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ นี่แหละค่ะบรรยากาศในร้านนะคะ ก็คนไม่เยอะเพราะเหมือนพอล่าบอกเลยค่ะ เขาก็ จำกัดนะคนที่เข้ามานะคะ ไม่ให้เยอะนะคะ ไม่ให้เยอะ จะหมุนเปลี่ยนเวียนรอบออกไปนะคะ เนี่ยบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ที่จริงคนเยอะนะคะ แต่เขาก็จะมีรอบให้คนเข้ามาทานนะคะเพื่อน คนนี้เขากินยังไม่เสร็จเลยนะคะ เขาจะหมุนอยู่นี่แหละค่ะนะคะ <laughs> จัดให้เขาค่ะวันนี้ จัดให้เขาทานนะ ทานโชว์แทนพอล่านะคะวันนี้นะคะ น่าจะอร่อยเนาะ ดูสิ เอาอีกแล้วค่ะ นะคะ <laughs> ก็เพื่อนก็ได้เห็นบรรยากาศเนาะ นี่แหละค่ะต่างประเทศ อาหารสั่งก็จะเป็นจานใครจานมันแบบนี้นะเพื่อนเนาะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ สั่งแบบหลายๆอย่างมากินได้หลายอย่าง อันนี้ก็สั่งหลายอย่างได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากก็จะเป็นอาหารจานเดียวนะคะเพื่อน เป็นอาหารจานเดียวค่ะนะคะ แต่ละจานใหญ่มาก ไม่แพงนะคะเพื่อน เราเป็นสมาชิกเป็น member ร้านนี้เขาก็จะลดเปอร์เซ็นต์ค่าอาหารค่าเครื่องดื่มให้เลยนะคะ เพราะว่าเป็น member เขาอยู่นะคะ ก็จะมีส่วนลดนะคะ ดูจานอาหารใหญ่มากเพื่อน นะคะ กินไม่หมดกันสักจานอ่ะเพื่อนคิดเอากันแล้วกันนะคะ แชร์ไปเลยค่ะ เริ่มแชร์แล้วนะคะ เพราะมันจะไม่หมดนะคะเพื่อน <laughs> เพื่อนๆทานด้วยกันนะคะ สนุกค่ะสนุกนานๆเราก็เจอกัน ตอนนี้ก็จะเตรียมเป่าเค้กวันเกิดแล้วนะคะเพื่อนนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ
They're all ready.
I ask you.
They're
She ready.
They're all ready.
Wait, wait, for her to say.
She just said to one of the other kids.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Ron. Happy birthday to you. Hooray! Hooray! Hooray!
Ready?
Ready, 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 ready.
Ready, go!
On the cake, on the cake.
Yes,
Oh, look at that, you did it. Oh,
Happy birthday, Ron! That was such good blowing. You definitely got some candles out there. Smoky.
เป่าเค้กเสร็จเรียบร้อยก็มีการตัดเค้กนะคะ งานวันเกิดก็เสร็จสิ้นพิธีวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ